จัดตั้งตามระเบียบสำนักนายกนะครับ เมื่อตอนปีเท่าไหร่นะ
51 59ค่ะ
59เนาะ ทีนี้เนี่ยโดยโครงสร้างของคณะกรรมการชุดนี้ครับมันจะมีหนึ่งก็คือมีผู้แทนจากส่วนราชการประมาณสัก25 หน่วยงานในระดับเขตเนาะแล้วก็มีผู้แทนมีผู้ทรงคุณวุฒิมีผู้แทนจากภาคประชาสังคมนะครับก็จะมีคนอยู่3ส่วน ก็มีทั้งหมดเนี่ย45แต่เหลืออยู่ประมาณ20 40แล้วแหละเพราะว่าบางท่านนายกก็หมดวาระไปอย่างนี้ครับมันก็ต้องก็ไม่ได้เลือกใหม่นะหรือผู้แทนที่ เสียชีวิตจะบ้างก็หมดไปตามนั้นนะครับมันก็เป็นเช่นนี้เองเนาะในเขต 11เนี่ยครับมันมีประเด็นขับเคลื่อนอยู่หลักๆอยู่4ประเด็นประเด็นที่1เรื่องของเกษตรสุขภาพอาหารกับโดยเฉพาะเรื่องของตัวนโยบายเรื่องอาหารโดยเฉพาะเรื่องเกษตรสุขภาพประเด็นที่2ก็คือประเด็นเรื่อง เด็กเยาวชนเน้นเรื่องปัจจัยเสี่ยงอันนี้อาจจะมาขอแลกเปลี่ยนเดี๋ยวประเด็นนี้อาจจะมาขอแลกเปลี่ยนที่นี่เรื่องปัจจัยเสี่ยงประเด็นต่อมาครับประเด็นเรื่องสังคมสูงวัยหรือผู้สูงอายุนะครับหรือ active aging ประเด็นต่อมาครับประเด็นเรื่อง การจัดการขยะในพื้นที่สาธารณะหรือมีบทเรียนจาก บางวันไร้ถังขยะอันนี้เป็นต้นเนาะมาแลกเปลี่ยนหรือของกรณีที่บางนอนที่ระนองนะครับเขาทำดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกับที่นี่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นเสริมนะครับก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ส่วนกลางเป็นประเด็นฮิชชูระดับประเทศนะครับแล้วก็มาขยับส่วนกลางแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีประเด็นการขับเคลื่อนอยู่4ประเด็นสำคัญ ทีนี้บทบาทของกขป.ครับก็เป็นหน่วยที่พูดภาษาบ้านเราก็คือไปย้อนเพื่อนเนาะไปเติมเต็มคนอื่นเนาะไปเชื่อมพลังไปสานพลังนะครับ ไม่ได้มีบทบาทในการไปหนุนในเชิงปฏิบัติการแต่ว่าหนุนในเชิงความรู้และการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายซึ่งก็จะตรงกับบัตรออตตาวาที่ท่านสาธารณสุขอำเภอพูดเมื่อกี้เนาะก็คือ1เรื่องการไปทำเรื่องพัฒนาทักษะส่วนบุคคลซึ่งนี่ระดับพื้นที่ก็ทำอยู่แล้วทำเรื่องของตัวชุมชนเข้มแข็งที่นี่ก็ทำได้ดีทำเรื่องของระบบบริการสุขภาพที่นี่ก็มีหลายระบบเนาะระบบบริการสุขภาพชุมชนระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิระบบบริการแพทย์ฉุกเฉินระบบการบริการสุขภาพแพทย์แผนไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวการปรับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการมีนโยบายสาธารณะที่เอื้อต่อสุขภาพที่นี่ก็มีหลายเครื่องมือเนาะนโยบายของท้องถิ่นที่ท่านนายกมีนโยบายเรื่องนี้ชัดเจนนะครับนโยบายระดับพื้นที่พชอ.ก็คือเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนโยบายรับเชิงประเด็น5ออย่างนี้เป็นต้นหรือนโยบายอื่นๆเรื่องธรรมนูญสุขภาพผู้สูงอายุนี่เป็นต้นนี่ก็คือเป็นเครื่องมือทางนโยบายทั้งหมด ใช้ออตตาวาชาร์เตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนก็ประมาณนี้ครับในนี้บทบาทของกกป. ครับ